สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภ ก็สามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงรายปักษ์นะคะ เป็นดวงภาพรวมการงานการเงินความรักเป็นเรื่องทั่วๆไปนะคะ อาจารย์ขออนุญาตสับไพ่เปิดดวงให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อาจารย์ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุก การติดตามนะคะ ขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงเลยนะคะ ดวงจะคุมเนื้อหานะคะ ตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคมถึง 31 พฤษภาคม 2565 นะคะ เป็นการวางไพ่ 12 ตำแหน่งนะคะ พลังงานไพ่ใบที่ 1 ของชาวพฤษภค่ะ พลังงานไพ่ท่านขึ้นสวยงามมากนะคะ ขึ้นไพ่เงินนะคะ ในตำแหน่งตัวตนหรือตำแหน่ง ลัคนานะคะ เป็นไพ่8เหรียญนะคะ ไพ่8เหรียญเนี่ยจะเป็นไพ่พลังงานแห่งโชคลาภนะคะ การทำมาหากินนะคะ รายได้จากการทำมาหากิน และก็ไพ่8เหรียญส่วนมากจะมีรายได้เข้ามาหลายช่องทางเลยค่ะ เพราะฉะนั้น ปักเนี้ย ท่านก็จะมีสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของเงินนี่แหละค่ะที่เข้ามาโดดเด่นมากเลย เรื่องของการเงินการงานนี่แหละค่ะ เพราะไพ่8เหรียญแปลได้ทั้งเงินและงานนะคะ ตัวตนท่านมีเงินเข้ามาเยอะเงินหล่นทับก็ว่าได้นะไพ่ใบนี้นะคะปักนี้โชคลาภเข้ามาแน่นอน ใบที่2ในตำแหน่งการเงินค่ะ ว้าวดีจริงๆนะคะ ชาวพฤษภอาจารย์มองว่าไม่ธรรมดาเลยนะ ในตำแหน่งการเงินก็ยังขึ้นเดอะซันอีกนะคะ ตำแหน่งกระดุมพระมันแปลว่าการเงินการหารายได้ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าท่านมีช่องทางเยอะในการหาเงินหารายได้ มีโอกาสดีๆเข้ามาแบบ เหมือนเขาเรียกว่าอยู่เฉยๆก็มีโอกาสเข้ามาหาก็ได้นะคะ แบบที่ไม่ต้องออกไปให้เหนื่อยก็เป็นไปได้นะคะ ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายอะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะคะ บางท่านก็อาจจะเป็นโชคดี จากการเล่นหุ้นก็ได้นะคะไพ่8เหรียญเนี่ยการลงทุนเล่นหุ้นหรือธุรกิจสีเทาๆอย่างนี้ก็ได้ หรือไพ่เดอะซันขยายอยู่ในตำแหน่งการเงินยังแปลถึง ท่านที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับนักร้องนักแสดงเนี่ย ปังค่ะช่วงปักนี้ปังมากๆใครเป็นดารานักร้องนักแสดงหรือทำงานด้าน อื่นก็ได้ด้าน กระทรวงการต่างประเทศเกี่ยวข้องกับต่างประเทศเกี่ยวข้องกับการเดินทางก็ได้นะคะถือว่าดี อาจารย์มองทุกอาชีพล่ะค่ะนะ สำหรับชาวพฤษภนี่ถือว่าเลิศเลยในเรื่องของการเงินการงานเข้ามา ในปักนี้ถือว่าเด่นมากๆมีคนให้โอกาสจะมีการขยับขยายธุรกิจโครงการก็ได้ มีการเซ็นสัญญานะคะในภาพไพ่เดอะซันเนี่ยนะคะเป็นภาพ ภาพหญิงกับชายจับมือกันนะคะเป็นการเซ็นสัญญากันลงทุนธุรกิจแบบหุ้นส่วน ไม่ว่าท่านจะลงทุนกับคนรักหรือกับเพื่อนก็ได้นะคะถือว่าตอบโจทย์มากมายในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของรายได้ผลประโยชน์ที่เข้ามาเป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ ต่อไปพลังงานไพ่ใบที่3ในภพสหัชชะนะคะ เป็นพลังงานไพ่9ถ้วยค่ะ9ถ้วยนะคะในภพการคอนแทคการสื่อสารหรือการเดินทางให้โชคให้ลาภก็ได้นะคะ ไปติดต่องานเจรจาอะไรก็ได้รับความสำเร็จได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีไพ่3ใบดีหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงญาติพี่น้องก็ได้นะคะก็ให้ความร่วมมือให้ความ เมตตาในตัวท่านก็ได้ด้วยความที่ท่านเองก็เป็นคนน่ารักด้วยนะคะชาวพฤษภเป็นคนที่ แบบไม่ค่อยจะมีปัญหากับใครเขาสักเท่าไหร่นะคะชาวพฤษภเนาะ ไพ่พลังงานใบที่4นะคะ ภพพันธุนะคะเป็นไพ่8ไม้เท้า8ไม้เท้าคือความก้าวหน้าการเติบโตท่านได้หมายเลข8 2ใบเลยนะคะถือว่าดีมากนะคะ8ไม้เท้ากับ8เหรียญนะคะเพราะฉะนั้น1หน้าพันธุแปลว่าความมั่นคงก็แสดงถึงความมั่นคงในหน้าที่การงานการเงินด้วยหรือบ้านที่อยู่อาศัยของท่านฮวงจุ้ยดีมาก อยู่แล้วมีแต่จะเริญรุ่งเรืองก้าวหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะในตำแหน่งบ้านหรือผู้หลักผู้ใหญ่อย่างคุณแม่ในภพพันธุยังหมายถึงแม่ในทางโหราศาสตร์เนาะก็แปลว่า คุณแม่นะคะสุขภาพแข็งแรงหรือคุณแม่ก็ให้การสนับสนุนท่านก็ได้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่หญิงก็ได้ดีกับท่านมากๆนะคะในความหมายคำว่า8ไม้เท้าเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของงานนะคะ หรือธุรกิจกิจการใครมีธุรกิจที่บ้านบ้านเป็นสถานที่การค้าเนี่ยยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะไพ่8ไม้เท้า มีคนหลั่งไหลเข้ามาใช้บริการมีลูกค้าเยอะ อะไรประมาณนี้ในความหมายพันธุเป็น8ไม้นะคะ และอาจจะมีเกณฑ์ขยับขยายเพิ่มขึ้นด้วยนะในเรื่องของโครงการธุรกิจใครมีธุรกิจส่วนตัวเนาะ แต่ถ้าใครทำงานประจำก็แปลมีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งเลยนะคะหรือใครไปสอบรับราชการนะอาจารย์มองเห็นอาจารย์จะพูดไปเลยเนาะ ก็มีโอกาสดีๆมากนะสอบติดหรือน้องๆนักเรียนนักศึกษาสอบชิงทุนสอบเข้ามหาลัยก็ได้เป็นเขาเรียกคะแนนดีๆได้คณะที่ท่านชื่นชอบแน่นอน ตำแหน่งที่5ภพปุตตะค่ะ ตำแหน่งที่ 5 นะคะ เป็นไพ่ Temperance นะคะพบบุตตะนะคะบุตตะแปลว่าโชคลาภก็ได้แปลการลงทุนอะไรใหม่ๆลูกน้องบริวารนะคะความหมาย Temperance นะคะเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าการลงทุนเนี่ยนะคะไพ่ Temperance เป็นการยักย้ายถ่ายเทนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในเรื่องงานการลงทุนการขยับขยายเพิ่มเติมอย่างแน่นอนนะปักนี้ชาวพฤษภท่านกำลังเตรียมวางแผนในการลงทุนเพิ่มซึ่งการลงทุนเพิ่มเนี่ยตอบโจทย์ในเรื่องของเม็ดเงินที่เพิ่มขึ้นกำไรแบบมหาศาลสำหรับท่านก็ได้ด้วยนะคะถือว่าดี นะคะในการลงทุนหรือใครตั้งใจจะเดินทางนะคะไป ดีลงานต่างประเทศหรือไปเรียนต่อก็ได้ก็ถือว่าจะประสบความสำเร็จในความหมายคำว่าบุตตะนะคะในการลงทุนการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือเรื่องของลูกน้องบริวารนะคะใครที่ มีปัญหาเรื่องของลูกน้องแบบลูกน้องลาออกไปอย่างเงี้ยท่านจะได้ลูกน้องหน้าใหม่เข้ามาที่ดีมากมายนะคะ หรือใครมีบุตรก็ถือว่าบุตรท่านมีเกณฑ์เดินทางก็ได้นะอาจจะเดินทางไปเรียนต่อหรือเดินทางไปทำงานทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้ด้วยเหมือนกันแต่ไปในแนวดีนะคะไปทางบวกเลยนะคะ ในตำแหน่งที่ 6 ค่ะ ไพ่พลังงานใบที่ 6 ค่ะ ความหมาย 6 ดาบนะคะไพ่ใบนี้คือการก้าวข้ามปัญหา นะคะในความหมายอริเพราะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นอุปสรรคปัญหาในช่วงที่ผ่านมา ถึงเวลาคลี่คลายปลดล็อกได้นะคะไพ่ใบนี้นะท่านกำลังเดินข้ามปัญหาแล้วนะคะสะพายกระเป๋าเดินทาง นะคะด้วยความราบรื่นนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีเหตุการณ์ต่างๆจะคลี่คลาย นะคะ ในตำแหน่งที่ 7 ค่ะ ไพ่ The Hangman นะคะก็อาจจะถ้าในแง่เรื่องของความรักนะคะความรักใครก็ตามที่มีปัญหาไม่เข้าใจกันอยู่ไม่ได้แปลว่าเลิกกันไพ่ใบนี้คือความผูกพันแบบเนิ่นนานนะคะเป็นความที่แบบ ต่อให้มีปัญหาอะไรก็ตามจะไม่มีเกณฑ์ที่จะเลิกกันได้เลยไพ่ใบนี้เพราะเชือกรัดขาไว้แล้ว นะคะ ความผูกพันมันมากมายนะคะความหมายไพ่ใบนี้เพราะฉะนั้นความรักของท่านเนี่ยดูจากไพ่เดอะซันก็ได้ไปว่ารักและผูกพันกันมากและจะอยู่กันจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกันนั่นแหละค่ะความหมายใครที่เป็นคู่รัก ที่อยู่กันแบบสามีภรรยาอยู่กันเป็นครอบครัวเนี่ยไพ่อย่างเงี้ยก็ถือว่า อยู่กันยืดยาวถือว่าดีนะคะแต่กรณีที่ใครที่มีปัญหาในเรื่องของความรัก อันนี้ก็แปลการปรับความเข้าใจกันได้นะเพราะท่านจะมีไพ่ที่ตัวตนท่านเป็น8เหรียญเป็นคนคู่นะคะ และก็ The Sun ก็เป็นคนคู่ ต่อให้อาจจะเจอประเด็นปัญหาเรื่องของมือที่3เรื่องอะไรเข้ามา ทำให้วุ่นวายใจบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ถึงขั้นจะต้องเลิกกัน อาจจะมีประเด็นว่าเข้าใจกันผิดก็ได้นะที่อาจารย์เห็นเนาะ โอเค ในตำแหน่งที่8ค่ะ ในตำแหน่งที่8ของ ชาวพฤษภนะคะ พลังงานไพ่ดีวิลค่ะ ในตำแหน่งนี้นะคะอาจารย์ก็จะอาจจะต้องเตือนนะคะในเรื่องของ การลงทุนเนี่ยนะคะ ถ้าเหมือนกับว่าอะไรก็ตามที่เรามีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาเนี่ย นะคะไม่โปร่งใสหรือมีอะไร เกือบแคงอะไรอยู่ก็แล้วแต่ท่านก็ต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะใครทำธุรกิจการค้าการปล่อยเครดิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อย่าปล่อยจำนวนเยอะนะคะอย่างเงี้ยนะคะมันปัตตานีมันจะแปลในแง่ของลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญาก็ได้นะคะพอตำแหน่งนี้คือตำแหน่งมรณะมาขยายไพ่นี้ จะแปลในแง่ของลูกค้าหน้าใหม่ๆก็ได้นะคะที่ท่านยังไม่ได้คุ้นเคยมากก็อย่าปล่อยเครดิตเยอะนะคะหรือการเซ็นสัญญาเอกสารอะไรก็แล้วแต่นะที่อันจะเกิดขึ้นในเรื่องของงาน นะคะท่านก็ต้องรอบคอบให้มากๆอาจจะเกิดความเสียหายก็ได้อันนี้ต้องระวัง และยังต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะ เกี่ยวข้องกับช่องท้องถ้าเป็นผู้หญิงก็ยังระวัง เกี่ยวข้องกับซีสต์เนื้องอกนะช่องท้องมดลูกรังไข่ อันนี้ก็ต้องระวังหรือผู้ชายก็เหมือนกันนะคะในระวังช่วงให้ระวังช่วง อวัยวะสืบพันธุ์ถุงอัณฑะอะไรพวกนี้ ตรงนี้เพราะว่า ภพเนี้ยนะคะอาจจะหมายถึงเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอะ เรื่องของ อวัยวะสืบพันธุ์นั่นแหละค่ะที่จริงแล้วตำแหน่งเนี้ยมันจะเป็นราศีพิจิกได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะ ไปเกี่ยวโยงเรื่องของอวัยวะสืบพันธุ์ให้มากได้มากนะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังทั้งหญิงและชายนะคะพฤษภแต่ท่านยังมีไพ่ประจำตัวท่านดีอยู่อาจารย์มองถ้าเจอปัญหาอะไรถือว่ายังรักษาได้นะคะต่อไปค่ะขอไพ่ถ้าแก้ดวงนะคะไพ่ใบนี้อาจจะต้องบริจาคเลือดบริจาคลงศพปล่อยปลาเป็นการแก้ดวง เสริมดวงพระอาทิตย์เติมน้ำมันตะเกียงถวายหลอดไฟนะคะจะช่วยได้เยอะเลยค่ะ ต่อไปนะคะในตำแหน่ง สุภะนะคะเป็นไพ่วิวนะคะ Wheel of Fortune ก็ยังมีพลังงานหนุนในเรื่องของโชคลาภลอยจริงๆนะมีนะคะถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆได้สำหรับพฤษภ ในภพสุภะหรือสุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้การสนับสนุนผลักดันนะคะส่งเสริมใครทำงานบริษัทเนี่ยนะคะหัวหน้าเจ้านายถือว่าดีมาก นะคะ หรือท่านทำธุรกิจส่วนตัวต่อให้จะมีปัญหาแต่ท่านก้าวข้ามได้ท่านยังมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองเติบโตใน ธุรกิจในเรื่องของงานของท่านหรือใครทำธุรกิจของครอบครัวนะคะธุรกิจกงสีเนี่ยนะคะก็ถึงเวลาที่ต้องเหมือนกับครอบครัวถ่ายโอนอำนาจนะคะโดยเฉพาะถ้าเป็นคุณพ่อภพสุภาเนาะ คุณพ่อบริหารจัดการอยู่ก็ถึงเวลาที่คุณพ่อจะวางมือแล้วก็โอนถ่ายธุรกิจกิจการเนี่ยให้ชาว ราศีพฤษภอย่างแน่นอนที่ไพ่ขึ้นแบบนี้นะคะ โอเคค่ะใน ตำแหน่ง ที่10ค่ะภพกัมมะนะคะกัมมะแปลการงานการเรียนได้นะคะสถานะทางสังคมได้สวยงามค่ะ ไพ่ The Empress ไพ่เมเจอร์ขึ้นแบบหลายใบมากถือว่าดวงกำลังเปลี่ยนจริงๆ นะคะเปลี่ยนไปในทางที่แบบรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะคะ The Empress เป็นไพ่จักรพรรดินีมี The Sun มี Wheel of Fortune อะไรก็ฉุดไม่อยู่ค่ะคนเราถึงจังหวะขาขึ้นนะคะ ต้องรีบตัก น้ำขึ้นให้รีบตักเพราะฉะนั้นกอบโกยไว้เยอะๆทำอะไรที่ท่านวางแผนเป้าหมายอะไรเนี่ยชาวพฤษภท่านจะ ได้รับความสำเร็จท่านคิดจะลงทุนท่านคิดจะทำอะไรอยู่ ไม่ต้องลังเลทำเลยค่ะ เพราะความสำเร็จมันเกิดขึ้นในปักนี้ได้อย่างแน่นอนนะคะ เรื่องการงานเนี่ยดีสุดยอดเลยใครทำธุรกิจเรื่องอาหารการกินก็ถือว่าดีธุรกิจการเกษตรก็ได้ไพ่ Empress นะคะหรือขายของแบรนด์เนมของแบบไฮโซก็ยังได้ด้วยธุรกิจเกี่ยวข้องกับต่างประเทศมันก็แปลได้หลายความหมายนะคะก็ถือว่าดีมากๆปังมากๆในเรื่องของการงานการธุรกิจนะคะการเรียนก็เหมือนกันน้องๆนักเรียนนักศึกษาคะแนนดีนะคะ หรือใครไปสอบอะไรก็ถือว่าเลิศนะคะ ในตำแหน่ง 11 ภพลาภะโชคลาภค่ะ 6 ไม้เท้าไพ่ Victory เป็นไพ่แห่งความสำเร็จนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะแปลว่า 1 ไม่ว่าจะลาภจากการงานหรือลาภลอยก็ได้ทั้งนั้นแหละ 6 ไม้เท้าเนี่ยเพราะเป็นไพ่แห่งความสำเร็จอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นผลประโยชน์ลาภลอยท่านมีคนสนับสนุนด้วยนะคะใครที่ เขาเรียกว่าดีลงานกับในส่วนราชการเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆนะคะเนี่ยได้รับความสำเร็จเลยใครดีลงานพวกนี้อยู่นะคะงานราชการเนี่ยนะคะไพ่6ไม้เท้า ท่านมีโอกาสก็พยายามเข้าไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการก็ดีนะคะจะได้ งานดีๆเข้ามาได้ผลประโยชน์เยอะๆนะคะ ไพ่สรุปค่ะ ไพ่สรุปนะคะเป็นไพ่ Chariot นะคะ Chariot เป็นไพ่ชัยชนะความสำเร็จถือธงนะคะโบกสะบัดเนี่ยนะคะแน่นอนค่ะ ชาวพฤษภเนี่ยไพ่วันนี้เป็นไพ่ความในใจได้เว้ยชาวพฤษภคิดเสมอว่า ถ้าลงได้ทำอะไรแล้วไม่มีคำว่าถอยนั่นแหละค่ะแล้วคิดด้วยว่าตัวเองชนะเท่านั้นด้วยนะคะปักนี้อาจารย์มองเลยท่านมั่นใจมั่นอกมั่นใจไม่ว่าท่านทำอะไรอยู่ทำธุรกิจหรือทำงานท่านคิดเลยว่าสิ่งที่ ท่านทำอะไรลงไปหรือการแข่งขันกับ คู่แข่งก็ได้ท่านมั่นใจว่าท่านชนะและชัยชนะนั้นก็เป็นของท่านจริงๆนะในความในใจของท่านเนี่ยไพ่ใบนี้นะคะก็จะออกแนวประมาณนี้นะคะความสำเร็จย่อมเกิดขึ้นคือเทพเอเลสนะคะไพ่หมายเลข7 Chariot ค่ะ โอเคเรามาขยายความเพิ่มเติม ขอเรื่องการงานอีกครั้งนะคะแต่ไพ่ออกมาดีแล้วล่ะค่ะพูดถึงพื้นดวงถือว่าดีมากนะคะปักนี้สุดยอด เรื่องการงานนะคะได้ไพ่7ไม้นะคะแล้วก็ไพ่ Judgment นะคะถือว่าการงานก็ถือว่าดีมากๆนะคะใครที่ ว่างงานถือว่าจะได้งานทำการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอาจจะมีฉีกแนวการทำงานบ้างแต่ก็ยังมีงานเดิมๆนะคะที่ท่านจะต้องแบบ มุ่งมั่นกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ สิ่งที่ท่านมีเป้าหมายหมายเลข7เป้าหมายนะคะเพราะฉะนั้นท่านก็จะเกิดความสำเร็จในสิ่งที่ท่านทุ่มเทไปไพ่เดอะฟูลเนี่ย อาจจะมองว่าความหลั่นล้าความสุขในสิ่งที่ท่านทำอยู่ได้เพราะฉะนั้นก็เลยแปลว่าท่านไม่เครียดไม่ซีเรียสต่อให้งานมันอาจจะหนักหน่อยนะคะ7ไม้เท้าแต่ก็บอกแล้วไงว่า หมายเลข7เนาะ7 Chariot กับ7ไม้เท้าไม่ต่างกันเนี่ยคือชัยชนะ ด้วย สติปัญญาด้วยความสามารถของท่านเองนะคะ ถ้าท่านทำงานอยู่แล้วงานนี้ก็ยิ่งตอบโจทย์นะในเรื่องของการได้รับการยอมรับไพ่ Judgment คือการประกาศข่าวดีได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องงานถ้ามีการแข่งขันท่านก็อยู่อันดับต้นๆได้เลยอาจจะอันดับที่1ที่2ก็ยังได้ด้วยนะคะไพ่หมายเลข7คือชัยชนะนะคะไม่ได้เสียนะคะไพ่ The Fool ก็เป็นไพ่แห่งความสุขได้ด้วยนะคะในเรื่องงานอาจารย์แปลประมาณนี้นะคะโอเคค่ะในเรื่องของการเงินอีกครั้งนะคะ การเงินของชาวพฤษภเห็นไหมคะว่าไพ่พูดการเงินเงินก็ขึ้นมาเลย3เหรียญเนี่ยเงินเข้ามาตลอดนะคะการเงินเงินเข้ามาตลอด8ถ้วยแล้วก็2เหรียญแต่บางท่านก็เป็นคนที่ หมุนเงินเก่งก็คือ ต่อให้ เขาเรียกว่ารวยก็ไม่หยุดทำงานนะเพราะฉะนั้น ในเรื่องของสามเหรียญจะเป็นเรื่องของการทำงานทำแบบ ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยหรอกค่ะไพ่วันนี้เพราะท่านเห็นเรื่องของรายได้ที่มันเข้ามาเนี่ยจับต้องได้เนี่ยท่านจะมีความสุขนะฮะท่านจะมีความสุขไพ่แปดถ้วยท่านพยายามที่จะต้อง ออกไปหาลูกค้าท่านจะอยู่ไม่นิ่งอะค่ะในเรื่องของ การเงินท่านมักที่จะต้องหนึ่งถ้าไม่ออกไปโดยตรงก็จะเป็นการสื่อสารนะคะหมายเลข2เหรียญการสื่อสารการพูดคุยโทรไป ติดต่อเข้าไปอย่างเงี้ยนะคะเพื่อที่จะได้ยอดเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะใครที่ทำพวกอาชีพเซลล์นะ3เหรียญเนี่ยได้ค่าคอมมิชชั่น ค่อนข้างเยอะแล้วท่านก็ไม่เบื่อหน่ายนะคะเหรียญนี่หมุนเป็นเลข8 infinity แปลว่ารายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำเข้ามาตลอดเข้ามาอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะถือว่าดีมากๆนะคะ ต่อไปค่ะดูเรื่องของความรักของคนที่ ที่จริงคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ถือว่าดีแล้วนะคะเมื่อกี้เราดูไปแล้วเนาะดูคนที่มีปัญหาบ้างนะคะ ขอเสริมเรื่องของความรักว่าใครก็ตามที่มีปัญหาความรักอยู่ชาวพฤษภปักนี้ความรักท่านจะเป็นยังไง ใครที่เจ็บปวดโดนแทงข้างหลังอยู่นะคะ ทรมานทุกทรมานอยู่ก็ได้นะคะ ไพ่ชาริออตขึ้นมาก็แปลถึงความเข้มแข็งนะคะใครที่เจ็บปวดในเรื่องของความรักนะคะปักนี้ท่านจะกลับมารักตัวท่านเองมากขึ้น ท่านมีเป้าหมายในเรื่องของงานเรื่องของความสำเร็จท่านจะเบรกในเรื่องของความรักนะท่านเหมือนไม่ค่อยสนใจแล้ว ท่านจะไปเน้นในเรื่องของความเติบโตในเรื่องของงานมากมายนะคะในเรื่องของความก้าวหน้านะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของความรักอาจารย์มองว่าท่านไม่ค่อยจะสนใจสักเท่าไหร่นะคะ ดูฝ่ายนั้นของท่านก็ได้ว่าเขาคิดยังไงอยู่นะคะอาจารย์ขอเปิดเพิ่มเนาะ เพราะท่านคิดอย่างเงี้ยนะคะจบก็จบไป นะคะฉันไม่แคร์ I don't care อะไรประมาณนั้นก็ได้ นะคะเหมือนจะไปโฟกัสในเรื่องของงานนะคะแล้วคนนั้นของชาวพฤษภเขาคิดยังไงในเมื่อท่านบอกว่าท่านไม่แคร์ พอท่านไม่แคร์จริงเขาก็ทุกข์นะไพ่ราชินีเหรียญเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเอาจริงเหรออะไรประมาณนี้ นะฮะ เหมือนเขาก็กลัวนะกลัวจะสูญเสียนะคะไพ่หกไม้นั่งเศร้าๆบนหลังม้าละนะคะ เจ็ดดาบกลัวจริงๆว่าจะสูญเสียกังวลเริ่มกังวลนะคะคนคนนั้นแล้วเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะในความสัมพันธ์เหมือนเขาเครียดคิดมากกังวลกลัวว่าจะเสียคุณไปจริงๆเพราะคุณไม่แคร์เขา พอคุณไม่แคร์เนี่ยนะคะกลายเป็นว่าคุณมีคุณค่าในสายตาเขานะคะไพ่ราชินีเหรียญ ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นแนวโน้มความสัมพันธ์ของท่านนะ ห้าไม้เท้านะคะ1หมายเลข1เหรียญนะคะแล้วก็ ไพ่หนึ่งดาบนะคะในความสัมพันธ์เนี่ย ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นนะคะไพ่บอกว่าปัญหาความวุ่นวายต่างๆเนี่ยจะกลับมาเคลียร์กันนะคะไพ่หนึ่งหมายเลขหนึ่งคือเริ่มต้นกันใหม่ไพ่เด็กถือดาบขอประทานโทษค่ะเด็กถือดาบมันจะหมายถึงข้อมูลข่าวสาร เพราะฉะนั้นเขาอาจจะต้องกลับมาง้อแล้วก็ขอเริ่มต้นกับท่านใหม่อย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่อาจารย์มองกาลเวลาจะเป็นตัวพิสูจน์ว่าคนคนนี้เพราะอาจารย์บอกแล้วว่าท่านไปโฟกัสในเรื่องของงานแล้วเพราะฉะนั้นเขาจะต้อง ทำตัวให้แบบมีคุณค่าให้ท่านเห็นจริงๆนะชาวพฤษภ คือท่านก็ยังคุยนะแต่แค่ไม่ได้แคร์เท่าเดิมอะไม่ได้ คิดว่าไม่มีคุณฉันก็อยู่ได้ผมก็อยู่ได้ประมาณนั้นในความคิดของชาว พฤษภนะคะในเรื่องของความรักจะเป็นประมาณนี้นะคะ อ่ะโอเคค่ะอาจารย์ขอไพ่คำแนะนำจากไพ่ส่องใจก็แล้วกันนะคะเป็นไพ่สรุปและเป็นไพ่คำ แนะนำ ให้ชาวพฤษภนะคะ ไพ่ขึ้น The High Priestess นักบวชหญิงนะคะไพ่พระจันทร์นะคะ แล้วก็ไพ่ใจเสียสละนะคะ ขออีกใบนะคะ ภาพทรงจำนะคะไพ่คำแนะนำน่าจะมองในแง่ของ ความคิด ความหลังนะคะสิ่งเก่าๆนะยังเหมือนอยู่ในความทรงจำของ ชาวพฤษภนะคะแต่ท่านเหมือนใช้สมาธิมากขึ้นนะคะไพ่นักบวชนี่คือความ เข้มแข็งทางจิตใจนะการใช้เขาเรียกว่า สมาธิการสวดมนต์การแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล นะคะคือท่านจะเสียสละ มากขึ้นเสียสละตัวเองเสียสละเวลานะคะให้กับสิ่งที่ท่านคิดว่ามีค่าในความทรงจำนั้นนะคะ อาจารย์มองประมาณนั้นนะว่าความทรงจำเนี่ยมันจะเป็นความทรงจำที่ดีๆที่ถ้าเป็นความรักก็แปลว่าในภาพนะคะมันจะเป็นภาพผู้ชายกับผู้หญิงเนาะ เหมือนท่านกับเขาเคยรักกันมากๆเนี่ย ถึงแม้ว่าใช่ที่อาจารย์อ่านในเรื่องของความรักมีปัญหาจริงๆแล้วความทรงจำดีๆเนี่ย ท่านก็ยังเก็บไว้ในความทรงจำอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งดีๆท่านก็รับไว้แต่สิ่งที่ไม่ดีอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนอาจารย์มองว่าท่านปล่อยวางคำว่าเสียสละคือปล่อยวาง delete มันออกไปอะไรที่เป็นพลังงานลบอย่างเงี้ยนะคะชาวพฤษภก็พร้อมที่จะลบสิ่งที่มันไม่ดีออกไปจากใจลบไปจากใจแต่จำไว้แต่สิ่งดีๆนั่นเองไพ่ก็จะแนะนำท่านประมาณนี้และคิดว่าชาวพฤษภทำได้ซะด้วยนะคะ โอเคค่ะขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ชาวพฤษภและทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจงมีความสุขประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังทุกประการค่ะสวัสดีค่ะ